พ่อคะตอนนี้เป็นคุณพ่อป้ายแดงแล้ว
คุณพ่อเป็นไงบ้างคะ
ครับผม
พี่เวียเป็นไงบ้าง
ดีครับสนุก
ชีวิตเปลี่ยนไปไหมพี่หลังจาก
เอ่อ
ตอนนี้ต้องมาช่วยดูแล
ก็เปลี่ยนนะครับ
อืม
ก็ นั่นแหละ เหมือนเราก็ได้ เรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูกอะไรเงี้ย หลายๆอย่างที่เรา มันเป็นสิ่งใหม่มากๆใน
อืม
ชีวิตของผมอะนะฮะเพราะว่าเราไม่เคยมีลูกอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเรามีมันก็คือสิ่งพิเศษเนาะ
อืม
อาจจะเหนื่อยมากๆในช่วงแรกอะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็เป็นการเหนื่อยที่มีความสุข
อืม
มันเหมือนกับที่ ทุกคนที่เคยมีลูกบอกเลยว่า เออมันจะมีความสุขนะมันจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปเร็ว เราต้องมีเวลาให้เขาเยอะๆอะไรเงี้ยซึ่งผมก็พยายามที่จะมีเวลาให้เขาเพราะว่าผมก็เหมือนอย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังว่าก็จะแบบ พักงานละครอะไรเงี้ย
อืม
พักงานที่เป็นแบบการถ่ายทำยาวๆไปก่อนช่วงประมาณสัก5-6เดือนอะไรเงี้ยแล้วพอทุกอย่างเริ่มลงตัวแล้วอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบเริ่มกลับมารับงานจุ๊บๆจิ๊บๆครับ
อืม
เพิ่งพาน้องไปเที่ยวมาด้วยก็คืออันนั้นเป็น
อืม
ใช่
แบบเหมือนทริปยาวของเขาเลยไหมคะ
เป็นทริปยาวของเขาครั้งแรกก็คือจริงๆแล้วเราตั้งใจว่าเราอยากจะไป พักผ่อนที่ภูเก็ต
อ่าฮะ
แต่เอาไปมามันก็ยาวไปเรื่อยๆฮะ เราก็ ถือว่าเป็นการ เดินทางครั้งแรกด้วยกันกับลูกแล้วก็แฟนกับภรรยาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เออ มันก็เป็นการพักผ่อน
อืม
ของเราด้วยในช่วงเพราะช่วงเดือนแรกนี่บอกเลยว่าแทบจะไม่ได้นอนเนาะ พอเริ่มเข้าเดือนที่3เงี้ยมันก็เริ่มแบบว่าโอเคเขาเริ่มรู้ตัวตนเนาะว่าเขาแบบว่า เออฉันมาอยู่ที่โลกมนุษย์แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ เริ่มนอนเยอะขึ้นทุกๆอย่างมันก็เริ่มแบบว่า ลงตัว
อืม
แล้วเวลาเดินทางมันก็สนุกอ่ะมันก็คงแบบว่ามีเหนื่อยบ้างแหละใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายมัน เราได้ออกจากบ้านบ้างเราได้พาภรรยาไปเห็นธรรมชาติ ให้เขาได้พักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยผมว่า มันก็ทำให้เขาได้รีแลกซ์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอ้ไม่งั้นถ้าอยู่แต่บ้านตลอดผมว่าเครียดนะ
แต่คุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะต้องเตรียมตัวเยอะไหมคะแบบ
เตรียมตัวเยอะแต่จริงๆเราก็แค่พร้อมตั้งรับในทุกๆเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นแหละเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ
ความที่แบบเลี้ยงลูกเล็ก ค่ะ
มันก็คือเราก็มีหน้าที่ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด อะไรอย่างเงี้ยก็ของเยอะ ใช่ไหมเพราะพอลูกยังเล็กอยู่ของก็จะเยอะหน่อย แต่เราก็ มันทำให้เราเรียนรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ของที่มันได้ใช้จริงๆหรือว่าอะไรแบบ ถ้าเราเดินทางกับเขาจริงๆหรืออะไรเงี้ย
ยังไงบ้าง
มันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดที่เราเตรียมไปอะไรเงี้ย
อืม อันนี้ไปมาทั้งหมดกี่วัน
โอ้ไปมา20กว่าวัน
โอ้โห
แล้วพี่เวียขับรถเองด้วยไหม
กี่จังหวัดพี่
ขับรถเอง
อืมกี่จังหวัดนะไป
ทั้งหมดอ่ะก็ทุกจังหวัดที่ลงภาคใต้อ่ะ
ก็คือไล่ไล่ใต้ไปเลย
ทั้งแวะหมดทุกจังหวัด
ก็คือตั้งแต่กรุงเทพอ่ะ
เออ
ทั้งหมดที่เป็นด้ามขวานเนี่ย
จริงๆไปสุดที่ไหนคะ
โอ้
ทุกจังหวัดเลย
ไปสุดที่
เออ
เบตง
อ่ะอุ้ย
แล้วระหว่างทางมีงองแงไหมหรือว่า
อ้าวตอนแรก
หลับ
เออเออ
ปรึกษาหมอ
อ่า
เขานั่งคาร์ซีทได้6 ชั่วโมงยาวๆก็ได้ แต่ก็แนะนำว่าสัก2 ชั่วโมงเพราะจริงๆเขาก็ต้องกินนมอยู่แล้วแล้วผมเป็นคนแบบเหมือนหวานเย็นน่ะขับไปเรื่อยๆพัก เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วคือเราจะพยายามแบบว่าเป็นทริปที่ relax จริงๆได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวจริงๆอย่างเงี้ย
อืม
จะไม่ให้ทรหดเหมือนเราไปเองนึกออกไหม
เนี่ย
เราแบบว่าไปค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมคุณพ่อ
ความรู้สึกการที่มีน้องด้วยกับการตอนสมัยนู้นที่ยังไม่มีแล้วเดินทางเนี่ยมันต่างกันเยอะเลยไหม
ต่าง
อืม
คือเราตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเราแบบ เอ๊ะเราจะทำยังไงเพราะว่าปกติ เวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็อยากจะมีเวลาที่เราได้ไปเที่ยวใช่ไหม แต่พอเราพาลูกกับภรรยาไปด้วยอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าเราอาจจะไม่ได้เที่ยวแบบเต็มที่ แต่เราต้องเที่ยวด้วยแล้วก็ดูแลครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีมันถึงต้องใช้เวลาหลายๆวันไง
อ่า
อืม
เพราะถ้าไปแป๊บเดียวเนี่ยมันคงเหนื่อยมากแต่พอมันไปหลายๆวันเนี่ย ก็จะมีเวลามากขึ้น ลูกหลับใช่ไหมก็จูงมือกันออกไปทะเล
เออ
เข็นลูกไปด้วยนางหลับอยู่ไงเข็นไปด้วยแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ relax relax
อืม
อย่าง3 เดือนที่ผ่านมามันมีอะไรที่มันว้าวๆในชีวิตไม่รู้สึกว่าไม่น่าเชื่อเลยหรือว่าเอ้ยเราไม่น่าเราผ่านตรงนี้มาได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
พ่อ
มันว้าวทุกช่วงนะเพราะว่า มันว้าวตั้งแต่ช่วงแรกก็คือเขาออกมาได้ไงนะเพราะว่าเขาอยู่ในท้องวิกกี้ใช่ไหม
เออ
แล้วออกมาอุ้มเงี้ยเฮ้ยเขาออกมาแล้ว
อ่า
อืม
แล้วตัวเขาใหญ่อ่ะแล้วก็ถามคุณอุ้มท้องได้ไงเนี่ยใช่ไหม
อ่า
แล้วพอเขาเริ่มมีพัฒนาการอะไรมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันจะว้าวขึ้นทุกวันน่ะ ทุกเช้ามันจะมีเรื่องใหม่ๆของเขาเริ่มมองเริ่ม แบบอ้อแออ้อแอเริ่มพูด
อืม
เริ่มมีพัฒนาการต่างๆเราก็รู้สึกว่าเออดีจังที่ในช่วงเวลาเนี้ย
อุ้ยมาแล
เราไม่เป็นไรครั้บ
ว
ช่วงเวลาเนี้ย
ดีจังในช่วงเวลาเนี้ย
ช่วงเวลาเนี้ยช่วงเวลาที่ไม่ร่วง
ใช่ ไม่เป็นไรครับ เราได้อยู่กับเขาตลอด
ค่ะ
ใช่ไหม คือ ผมเชื่อว่าทุกๆครอบครัวก็อยากจะมีช่วงเวลานี้แต่บางครอบครัวก็อาจจะแบบต้องทำงานนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาจะมีวิธีการของเขาแต่เราอ่ะคือด้วยความที่ เนาะเราทำงานมาเยอะมาก
อืม
อืม
เรามีลูกได้จังหวะที่โอเคเราพอพักได้อย่างเงี้ยเราก็เออเป็นจังหวะที่ดีแล้ว
อืม
เราก็ได้อยู่กับเขาแบบว่าเต็มๆอะไรเงี้ย
พี่เวียนี้เราไม่ได้มีพี่เลี้ยง
อืมจริง
ไม่มีครับ
เออทำไมถึงตัดสินใจไม่แบบเลี้ยงกันเองสองคน
อืม
ก็คุยกันนะว่าแบบเรามาลองกันก่อนไหมว่าเราไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ค่อยมาคุยกัน step ต่อไปแต่ณตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าโอเคอยู่
อืม อืม
โอเคอยู่
อืมอืม
ถ้าในวันที่ติดภารกิจกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอาม่าก็คือคุณแม่ของวิกกี้
อืม
ก็จะมาช่วย
อืมอืม
บ้างแต่ว่าก็น้อยครับน้อย
อืม อืมจริงๆหลายคนการเป็นคุณพ่อกลัวการล้างก้นให้ลูกสำหรับเรามีปัญหาตรงนี้นะ
ไม่ฮะผม
ทำได้หมดเลย
หน้าที่ผมเลย
อ่า
คือสลับกัน ผมว่านี่แหละมันคือสิ่งที่ ผมว่ามัน ผมไม่ได้รู้สึกเลยนะว่าเป็นเรื่องที่ยากเพราะจริงๆผมโทษนะผมเลี้ยงน้องหมาต้อง5ตัว
อืม
ผมก็เก็บอึเก็บฉี่เขามาตั้งแต่เขาเด็กๆจนเขาโตใช่ไหมฮะ
อืม
ลูกเรายิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนี่ลูกในสายเลือดอ่ะ
อืม
กินยังได้เลยครับ
อืม
โอ้
กินเลยเหรอ
กิน
ลูก
กินกิน
รักรัก
ไม่มีแบบ
กิน
ฮ่าอย่างนี้เลยเหรอ
ช็อตช็อตช็อต
เออ
เอาใหม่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 
ไม่ช็อต
ภาพขึ้นมาเลยนะ
คือเรา
เหรอ
เออ
ไม่หรอกคือ ไม่สิคือ มันไม่ได้น่ารังเกียจเลย
เออเออ
แหมเราก็เห็นเราก็ยังเช็ดก้นเรา
อ่
เออ
ทำไมก้นลูกมันสบายสบายอยู่แล้ว
า
เออมันแบ่งหน้าที่กันชัดเจนไหมคะพี่เวียใครทำอะไรหรือเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หน้าที่ที่เราทำไม่ได้ ก็จะเป็นฝั่งคุณแม่จัดการเรื่องของการให้นมเรื่องของการ
ให้นม
อะไรต่างๆที่เป็นคุณแม่อะไรเงี้ยส่วนเรื่องอื่นๆอย่างเช่นจับเลอ เล่นด้วยอาบน้ำ ทุกอย่างอ่ะก็คือจะคอยช่วย support เขาหมดแล้วก็จะสลับกันดูแลเปลี่ยนเพิดก็สลับกัน ผมว่าผมก็เปลี่ยนว่าตอนนี้เราทำเป็นหมดทุกอย่างแล้ว
อ่ะแล้วเวลาสวีทกันสองคนนะครับเพราะว่า
เออ
แม่อาจจะมีตอนหลังคลอดอารมณ์แบบมาม่าอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ได้มียังไงบ้าง
เวลาสวีทกันสองคนก็จะพยายามให้มันมี moment นั้นอยู่เรื่อยๆเพราะว่าด้วยความที่ เหมือนพอจะสวีทแล้วอ่ะมันก็
ลูกตื่นเหรอ
มันเหมือนตลกเลยอ่ะลูกก็จะแบบว่าตื่น
ไม่รู้
หรือแบบว่าจะแบบ คือจริงๆแล้วมันกลายเป็นเรื่องที่ รองลงมาจากการเลี้ยงลูก แต่ความรู้สึกของผมก็คือมันก็ต้องมีอยู่ตลอด อะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการแบบสวีทหวานกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ พี่เวียครับแต่มันก็มีดราม่าแบบชาวเน็ตมาช่วยเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็ยังคง
พี่เวียก็โดนอยู่
โอ้มันเป็นเรื่องปกติครับซึ่ง แต่ละคนก็มีวิธีการเลี้ยงลูกของแต่ละบ้านนี่แตกต่างกัน
อืม
แล้วเด็กแต่ละคนก็มีนิสัยที่เขาได้มาหรือบุคลิกต่างๆของเด็กตั้งแต่เกิดก็ไม่มีใครเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า เราเอาวิธีที่เรารู้สึกว่าเรา เหมาะกับครอบครัวเรา
อืม
ง่ายที่สุด คือเราก็รับฟังนะบางทีแต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้อ่านหรอก ก็มีเพื่อนมีแม่มีอะไรเงี้ย ก็จะแนะนำก็จะสอนเราอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกนะว่า แต่เอาจริงๆนะก็ เลี้ยงกันเองเถอะอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงไปเลยเพราะว่า แต่ละบ้านก็มีการเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอย่าง วิลินเขาก็เลี้ยงง่าย
อืม
เลี้ยงง่าย
ถ้าเลี้ยงง่ายอย่างนี้ต้องมีอีกคนนะ
เออ
ก็
<laughs>
แหมก็อยากมีนะ
เอ
อยากมีแต่ว่ามันก็มีช่วงระยะเวลาพักฟื้นเพราะว่าเราผ่าเนาะใช่
อ
อืมแล้วจริงเรางานและงานละครเรางานแสดงเราวางแผนยังไงบ้างหลังจากที่ลูกครบ6 เดือนแล้ว
โอ้จริงๆผมมีภาพยนตร์อยู่แล้ว
อืม
ที่จะต้องเริ่มถ่าย ช่วงประมาณกลางปีไปแล้ว
อืม
หนึ่งเรื่อง แล้วก็ งานละครก็น่าจะเป็นหลังจากนั้น อย่างเงี้ยครับก็ยังไม่ได้แบบวางแผนอะไรชัดเจน
พี่เวที่พี่เองไว้ลูกอีกคนที่สองนี่จะเป็นผู้หญิงอยากได้ผู้หญิงไหมครับหรือว่าอะไรก็ได้
ก็คุยคุยกันอยู่ครับคุยคุยกันอยู่กับวิกกี้ว่าแบบยังไงอะไรเงี้ย คือมันเหมือนกับว่า หลายๆคนบอกถ้ามี ก็เหนื่อยทีเดียวใกล้ๆกัน เพราะถ้าห่างกันมากแล้วอาจจะแบบว่า
เริ่มต้นใหม่
เออมันอาจจะแบบว่าเออฉันชิลแล้วอ่ะ
ช่วงวัย
เออ
ลูกโตแล้วเลยถ้าจะกลับไปมีอีกสักคนหนึ่งอาจจะแบบไม่อยากแล้วตอนนั้นก็เลยคิดว่าถ้ามีก็ให้
ยาก
ติดกัน
ต่อเนื่องกันใช่ครับ
แล้วอีกอย่างใจพี่เองอยากมีผู้หญิงผู้ชาย
ของผม ถ้ามีผู้หญิงก็อยากมีผู้ชายใช่ครับ ใช่
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
โอเค อ่ะพี่เวียฝากหนังหน่อยค่ะ 6
อ่า
ได้ครับก็บ้านเช่าบูชายัญ
เมษา
Home for Rent นะครับผมก็เป็นภาพยนตร์แนว เขย่าวขวัญแล้วกันยังไงดีอ่ะมันเป็นภาพยนตร์ที่เป็นเรื่องของลัทธิอะไรอย่างเงี้ย ที่คน ให้เช่าบ้านซึ่งเราไม่รู้เลยว่า
อืม
ผู้เช่าเนี่ยที่เข้ามาในคราบแบบว่าดูดีคุณหมอหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วมาเช่าบ้านเราอยู่แล้วก็ไม่ได้ต่อรองเรื่องราคา เราก็เชื่อใจแล้วสุดท้าย มันก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันที่แบบว่าเฮ้ย
อ่า
เขาเอาบ้านเราไปทำพิธีไสยศาสตร์บูชายัญ ที่แล้วมันน่ากลัวมากอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัว ของเราอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง มันเป็นแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็นำมา ร้อยเรียงแล้วก็เล่าขึ้นใหม่ด้วยสไตล์ของพี่จิม
อืม อืมพี่เวียเหมือนเมื่อกี้ตอนแถลงข่าวมีแบบเศร้าๆซึมๆอันนี้คือ อินกับบทป่ะคะ
อ๋อใช่ฮะมันเป็นใน character
อ๋อ
อ๋อ
ทุกคนว่าเออ
นึกว่าเป็น method
ทำไมเหมือนน้ำตาจะไหล
ไม่ฮะง่วงด้วย
จริงๆไม่ต้องเล่าทุกเรื่องหรอกนะ แหมเล่าทุกเรื่องเชียร์
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคเอาพี่เวียก็ผมนิดนึงครับพี่เวียก็นี้